3 เทคนิคการตลาดที่จะทำให้บ้านคุณขายดีขึ้นครับ มีหลายคนนะครับนะเคยถามอาจารย์นะครับว่าอาจารย์นะครับแนะนำนะครับการตลาดนะครับให้หน่อยนะครับว่า จะต้องทำแบบไหนนะครับ บ้านถึงจะขายดีเหมือนโครงการนั้นโครงการนี้นะครับ อาจารย์เลยสรุปมาให้ทั้งหมด 3 ปัจจัยที่อาจารย์ทำแล้วได้ผลนะครับ เพราะการตลาดเนี่ยอาจารย์จะไปลองทำก่อน พอลองทำได้ผลก็ค่อยมาแชร์ให้กับนะครับ FC เรานะครับ แล้วก็นะครับลูกศิษย์นะครับ เทคนิคแรกนะครับที่อาจารย์ทำคือนะครับ เราต้องทำให้คนเห็นเราเยอะที่สุดครับ เพราะอะไรไหมครับ คือถ้าเราไม่ได้ทำให้คนเห็นเยอะที่สุดนะครับ มันก็โอกาสที่จะซื้อนะมีน้อยนะครับ ยกตัวอย่างถ้าคนเห็นเรา 20 คน ใน 20 คนเนี่ยอาจจะ มีลูกค้าที่สนใจบ้านแค่คนเดียวหรือไม่มีเลยนะครับ แต่ถ้าเราขยายเป็น 30 คน 100 คนนะครับ ใน 100 คนเนี่ยนะครับ คนที่สนใจบ้านอาจจะมีสัก 10 นะครับ แล้วจะซื้อจริงๆ ศึกษาจริงๆ อาจจะมีสัก 5 ตัดสินใจอาจจะมีสัก 2 นะครับ นี่ครับ มันเลยกลายว่าต้องทำให้คนเห็นเยอะที่สุดครับนะพอคนเห็นเยอะที่สุดนะครับ มันต้องมาสู่ ปัจจัยที่2นะนั่นก็คือเขาจะเป็นครับทักเข้ามานะครับ 20 คนนะครับใน100 คนเนี่ยคนที่สนใจเนี่ยเขาจะทักเรามานะครับพอทักเรามาเสร็จปุ๊บเป็นไงครับ ขั้นตอนที่2คือขั้นตอนที่เราจะต้องครับโชว์ของครับ อาจารย์เรียกว่าโชว์ของ นั่นก็คือเราจะต้องไหมครับ มีโอกาสได้นำเสนอสินค้าของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับสินค้าของเราดีแบบไหน มีบ้านมีกี่แบบมีกี่ทรงนะครับ ราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ครับ เราได้ค้นหาปัญหาของลูกค้าคือเราได้พูดคุย พอเราได้ปัญหาของลูกค้าปุ๊บเราก็ไปครับจะได้มาแก้ไขมาช่วยเหลือ แล้วก็มานำเสนอให้เข้ากับสินค้าของเราครับนะครับ หรือเรามีโปรโมชั่นอะไร เราก็พูดคุยกันไปนะครับ หรืออะไรต่างๆ นานาที่เราจะมีของดีอยู่ตรงนี้แล้วจะทำให้เขาซื้อให้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่เราได้คุยกับลูกค้าแล้วนะครับ แล้วก็ปัจจัยที่3นะครับ คือเราให้คนนะครับที่เป็นลูกค้าเราขายของ ช่วยเราครับ นะเปลี่ยนจากลูกค้ามาเป็นนายหน้านะครับ หรือเปลี่ยนจากคนที่สนใจนะครับ มาเป็นนายหน้าหรือผู้แนะนำนะเราก็มีส่วนต่างส่วนพิเศษให้เขาไปนะครับ เพราะอะไรไหมครับ คือเขา พึงพอใจในข้อที่2แล้วนะว่าคนนี้เนี่ยได้มาสัมผัสแล้วเฮ้ยมีความรู้ดีนี่บ้านไซส์นี้ดีนี่นะครับมีเป็นกันเองดีบริการดีแต่เขาอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้เขาก็ไปครับเราก็ให้เขาช่วยขายให้กับเราอีกทีก็ได้ครับ นี่ครับนะครับ3เทคนิคที่อาจารย์ใช้ก็อย่าลืมเอาไปปรับใช้ดูหลายๆรอบแล้วเอาไปปรับใช้นะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ครับเจอกันคลิปหน้าครับ